ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับ SEMI LAB นะครับ ทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ข้อคำถามนะครับที่หลายๆท่านสอบถามเข้ามาเป็นช่วงเป็นระยะนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเครื่องชาร์จ iMAX B หก เอ ซี นะครับว่า ชาร์จ battery นะครับ ชนิดไหนได้บ้าง ชาร์จได้สูงสุด ที่ระบบ กี่ S นะหรือที่ระบบแรงดันกี่โวลต์นั่นเอง นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ นะ battery ตัวแรกนะครับที่สามารถชาร์จได้นะครับ นะเพราะว่าเป็นเครื่องชาร์จที่ มีราคาที่สามารถ จับต้องได้นะครับ ก็มีสอบถามเข้ามาอีกเหมือนกันว่าราคา ตอนที่ซื้อนะครับ หรือราคาของเครื่องเนี่ย มันราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมก็เห็นตั้งแต่ราคา หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย จนไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็มีหลากหลายราคามาก นะ บางท่านก็ว่าของปลอม บางท่านก็ว่าของแท้ ถ้าอยากได้ของแท้ให้ซื้อสกาย อาร์ ซี อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ผมก็ใช้เครื่อง หน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ ไปดูที่สเปคตัวแรกนะครับ เขาจะแจ้งไว้ที่ตัวเครื่องเลยนะครับ เป็นลิเธียมไอออนนะครับ ลิเธียมโพลิเมอร์ และก็ battery LiFe นะครับ สามารถ ชาร์จได้ตั้งแต่ระบบ หนึ่งถึงหก เซลล์นะครับ คำว่า หนึ่งถึงหก เซลล์ในที่นี้หมายถึงว่า นำเซลล์นั้นมา อนุกรมกัน หรือจะชาร์จแค่เซลล์เดียว ในลักษณะแบบนี้ ก็สามารถชาร์จได้ ซึ่งเราเรียกระบบ เซลล์เดียวนะครับ ที่ต่อในลักษณะแบบนี้ ถ้าตัวนี้ก็เป็นลิเธียมไอออนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นลิเธียมไอออน สามารถ recharge หรือนำกลับมาชาร์จใหม่ได้ ตัวนี้ นะจะเป็น battery ลิเธียมไอออนซึ่งมีเขียนเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นลิเธียมไอออนนะครับ ก็มาดูที่ระบบแรงดันของเขาเลยนะ ตัวนี้นะครับ ก็จะชาร์จถ้า หนึ่ง เซลล์ก็จะชาร์จที่เต็มที่ สี่จุดหนึ่ง โวลต์นะครับสำหรับลิเธียมไอออน นะ ถ้าเป็นระบบ สอง เซลล์ จะรู้ได้ไงว่าจะชาร์จเต็มที่เท่าไหร่ ก็ สี่จุดหนึ่ง คูณจำนวนที่เซลล์นำมาต่ออนุกรมกันนะครับ ในที่นี้ก็คือ สองเซลล์นะก็จะก็จะได้เท่ากับ แปดจุดสอง โวลต์นะครับ แปดจุดสอง โวลต์ ชาร์จเต็มที่ แปดจุดสอง โวลต์นะครับ ในกรณีที่ นำ battery มาอนุกรมกัน นะสองเซลล์นะเราเรียกว่าระบบ สอง เอส นั่นเอง นะครับ ถ้า สาม เซลล์ล่ะถ้า สาม เซลล์ก็ สาม คูณด้วยแรงดันชาร์จเต็มก็คือ สี่จุดหนึ่ง โวลต์ ก็จะเต็มที่ สิบสองจุดสาม โวลต์นะครับ ถ้าชาร์จด้วยเครื่องนี้นะครับ นะเพราะถ้าเป็นลิเธียมไอออนมันจะชาร์จเต็มที่ สี่จุดหนึ่ง โวลต์ต่อเซลล์นะครับ ถ้าหก ถ้าหกเซลล์ล่ะ เอาสูงสุดของเขา สี่จุดหนึ่ง คูณหก นะครับ ก็จะได้ที่ ยี่สิบสี่จุดหก โวลต์ นะครับ เต็มที่ ยี่สิบสี่จุดหก โวลต์ นะ นี่คือระบบ หก เอส นั่นเองนะครับ วิธีการคิดก็คือ เรานำเซลล์มาอนุกรมกันกี่ชุดหรือกี่เซลล์นั่นเอง นะเขาจะสนใจในเรื่องของการอนุกรมนะครับ ส่วนการขนานนะครับ ก็เป็นแค่เพียงการเพิ่มค่าความจุนะครับ แต่ระบบยังคงเดิม เช่นเรามีเซลล์ battery ตัวนี้ อยู่ทั้งหมด แปด เซลล์ อยู่ทั้งหมด แปด เซลล์ เซลล์ละ กี่แอมป์ก็ว่ากันไป อันนี้เซลล์ละ ห้า แอมป์ นะหรือ ห้า ห้าพัน มิลลิแอมป์นั่นเอง แต่ถ้าเรานำทั้ง แปด เซลล์นั้นมา ทำการ ขนานกัน เราก็จะชาร์จเต็มที่ สี่จุดหนึ่ง โวลต์ต่อ ต่อชุดเท่านั้นนะครับ เพราะมันยังเป็นระบบ หนึ่ง เอส อยู่ นะสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีข้อมูลในเรื่องของ การ เรียกชื่อระบบว่าเป็นกี่ S นะครับ นะอันนี้ก็ศึกษาเพิ่มเติมทุกวันนี้ข้อมูลมีเยอะมากแล้วนะครับ นะอยู่ใน YouTube นะครับอยู่ใน Google นะ ว่านี่คือระบบ หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส มันคืออะไร ควรศึกษาเพิ่มเติมนะครับนะเพื่อให้การใช้งานเนี่ย เราไม่มาติดขัดเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้ แต่ถ้าเราไม่ศึกษานะครับ มันก็เป็นปัญหาได้ นะเขาเรียกมาระบบ หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ เอส เราก็มานั่งงง นะ ควรศึกษาเพิ่มเติมในส่วนนี้ด้วยนะครับ นะจะได้ไม่ติดขัดนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็น LiPo แบต LiPo ก็คือแบตที่เป็นถุงอลูมิเนียม นะครับนะเป็นถุงอลูมิเนียม คล้ายๆอลูมิเนียมก็แล้วกันนะครับนะแต่ที่จริงมันสร้างมาจากอะไร อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับนะ ก็จะชาร์จเต็มที่ สี่จุดสอง โวลต์ต่อเซลล์นะครับ สมมติว่า เป็นระบบ สาม เอส นะ สาม สาม เอส ถ้าเป็น LiPo นะครับ คูณด้วย สี่จุดสอง นะ มันจะชาร์จเต็มที่ สี่จุดสอง นะครับ ถ้าเป็นเครื่องนี้นะ อ่าก็จะชาร์จเต็มที่ สิบสองจุดหก โวลต์ นะครับอ่าดูตรงนี้นะครับ อ่า สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ อ่า สิบสองจุดหก โวลต์ อ่า ถ้าเป็นชาร์จเต็มที่ อ่า สี่จุดสอง โวลต์นะครับ LiPo นะ อ่า ถ้าชาร์จเต็มที่เลยตอนนี้ได้ หก เอส ก็จะชาร์จเต็มที่ ยี่สิบห้าจุดสอง โวลต์นะครับ ก็คำนวณหาง่ายๆอย่างนี้ครับว่ามันจะชาร์จเต็มที่เท่าไหร่ คือก่อนที่เราจะชาร์จ battery หรือใช้งาน battery นะ เราต้องรู้ว่า battery มันคือชนิดไหนนะครับ เพื่อที่จะใช้ได้และชาร์จได้ นะ พวกนี้จะใช้ ได้นะครับ แรงดันไม่ควรต่ำกว่านะครับ ทั้งลิเธียม โพลิเมอร์ ทั้งลิเธียมไอออน ไม่ควรต่ำกว่า สาม โวลต์ต่อเซลล์นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ มันถึงขั้นระดับวิกฤตแล้วนะครับนะ ก็คือไม่ควรต่ำกว่า สาม โวลต์นะครับ วงจร power bank วงจรลำโพงบลูทูธโดยส่วนใหญ่มันจะสั่งตัดที่ประมาณ สาม โวลต์นะครับ หรือใกล้เคียง สาม โวลต์ นะ ถ้าเป็นตัวสุดท้ายนะครับ LiFe นะครับ ตัวนี้นะ แบต LiFe นะครับ แบต LiFe เนี่ย ตัวนี้นะครับนะเหมือนที่ผมตั้งเอาไว้ตอนนี้เป็นระบบ ซี เอส นะครับ LiFe ชาร์จนะครับ มันจะชาร์จได้ที่ แรงดันเท่าไหร่ ถ้าหนึ่งเซลล์มันชาร์จเต็มที่เท่าไหร่ นะตัวนี้จะตัดที่ สามจุดหก นะครับนะจะตัดที่ สามจุดหก โวลต์ต่อเซลล์นะครับ ถ้าเป็นเครื่องชาร์จ iMAX B หก เอ ซี นะแต่ถ้าเป็นเครื่องที่รุ่นที่มันสามารถตั้งค่าได้ นะมันก็จะตั้ง เช่น ไอ เอส ดี ที ที แปด นะครับ ผมก็ตั้งขึ้นไปถึง สามจุดเจ็ดห้า นะครับ นะลองดูนะครับ หมายถึงว่ามันสามารถตั้งค่าได้ แต่ชาร์จแล้วปลอดภัยไหมอะไรยังไงนะครับ ดูสเปค battery เป็นหลักนะครับ เวลาใช้งาน นั่นแหละทำไมถึงต้องกล่าวย้อนกลับไปนะครับ เวลาบางท่านสอบถามเข้ามา ผมก็ ต้องถามคืนไปว่าสเปค battery เขาแจ้งมายังไงนะครับ นะเราก็ต้องชาร์จตามนั้นใช้ตามนั้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่เขาทดลองเขาวิจัยมาแล้วนะครับ ถ้าเราใช้นอกเหนือจากนั้น นะมันก็เสี่ยงต่อการที่จะทำให้ battery เสื่อม นะหรืออาจมีอันตรายเกิดขึ้นกับผู้ใช้งานกับเครื่องชาร์จได้ นะครับนะง่ายๆนะครับ เวลาใช้งานเราอ้างอิงสเปคเป็นหลักนะครับ นะเราซื้อจากที่ไหนเราพยายามนะครับ อ่านข้อมูล save ข้อมูลบันทึกลิงก์เอาไว้นะครับ ผมก็อาศัยจุดนี้ นะแรกๆก็ไม่ได้สนใจใส่ใจ แต่เวลาใช้งานไปแล้วมันพัง มันมีปัญหานะครับ ก็ต้องสืบย้อนกลับไป นะครับ ว่าเราใช้อยู่ในขอบเขตที่เขาระบุมาไหม นะครับนะเพื่อไม่เกิดปัญหาเพื่อให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะครับถ้า LiFe นะครับชาร์จเต็มที่ สามจุดหก ถ้าเป็นระบบ สี่ เอส นะครับซึ่งผมใช้งานอยู่เนี่ย นะใช้งานทั้งไอ้เจ้าตัว jump start ทั้งระบบโซลาร์เซลล์ของผมเป็นระบบ สี่ เอส นะครับมันจะชาร์จเต็มที่เท่าไหร่ นะก็ชาร์จเต็ม สามจุดหก โวลต์นะครับถ้าเป็นระบบ สี่ เอส นะครับเครื่องนี้จะชาร์จเต็มที่ สิบสี่จุดสี่ โวลต์ก็จะสั่งตัดการทำงาน นะครับก็จะสั่งตัดการทำงาน ในการใช้งานก็จะง่ายๆอย่างนี้เสร็จแล้วบางท่านสอบถามเข้ามาว่า ลิเธียมฟอสเฟตนะหรือแบต LiFe เนี่ย มันจะมีระบบ สี่ เอส ที่เราเรียกว่าระบบ สิบสอง โวลต์และก็ระบบ แปด เอส ที่เรียกว่าระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถามว่าเครื่องนี้ชาร์จได้ไหมเครื่องนี้ชาร์จได้สูงสุดที่ ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้ หก หก เอส นะครับหรือ หก เซลล์อนุกรมกันนั่นเองไม่ถึง แปด เอส นะครับเครื่องนี้ไม่สามารถชาร์จระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ของลิเธียมฟอสเฟตได้ นะครับนะชาร์จได้สูงสุดที่เท่าไหร่ นะหกเซลล์คูณด้วย สามจุดหก นะครับชาร์จเต็ม หรือชาร์จได้สูงสุดที่ระบบ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นั่นเองนะครับชาร์จ ยี่สิบสี่ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่ได้นะครับ นะอ่ะก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับการใช้งานเครื่องชาร์จนะครับในการที่ชาร์จ battery ลิเธียมซึ่งลิเธียมนะครับนะที่คุยคุยกันอยู่เนี่ย นะครับมันก็จะมีลิเธียมไอออน นะซึ่ง อ่าก็จะมีลิเธียมไอออนที่เรียกว่า battery เอ็น เอ็ม ซี นะครับที่ปัจจุบันนิยมใช้งานกัน นะแต่มันจะเป็นระบบ สาม เอส แล้วก็ ระบบ น่าจะเป็น เจ็ด เจ็ด เอส นะครับนะแล้วก็ข้ามไปเป็นระบบ เจ็ด เอส นะซึ่งการใช้งานเนี่ย นะมันก็จะ เครื่องนี้ไม่สามารถรองรับที่ เจ็ด เอส ได้ นะครับหรือ แปด เอส ในระบบ ของ battery ลิเธียมฟอสเฟตก็ไม่ก็ไม่รองรับนะครับนะท่านไหนจะเอาไปชาร์จ ระบบนะแรงดันสูงกว่า สิบสอง โวลต์ตัวนี้ก็ควรจะศึกษาก่อนนะครับแต่ถ้าเป็น ไอ เอส ดี ที ที แปด นะครับซึ่งเป็นเครื่อง คล้ายๆกล่องดำๆนะครับนะมีเฉพาะตัวเครื่องแต่ว่าเครื่องนั้นมันจะต้อง ใช้เจ้าตัว Switching Power Supply ร่วมด้วย นะครับนะเพื่อเป็นแรงจ่ายเพราะว่าเขาจะมีแค่เครื่องชาร์จให้เครื่องนึงก็ตกประมาณที่ สองพันห้าร้อย นะครับแต่บางที่ก็ขายที่ ห้าพัน นะครับแล้วแต่เราเลือกลิงก์ที่จะซื้อ ถ้าสั่งจากต่างประเทศก็จะถูกหน่อยแต่รอนานประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับคำว่ารออาทิตย์หนึ่งนี้ก็คือสั่งใน Shopee นี่แหละ นะครับจากแผ่นดินใหญ่เลยจากเซินเจิ้นเลยนะครับนะอ่ะทีนี้นะครับ battery ชนิดต่อไปนะครับที่ ยังมีคงมีการใช้งานอยู่นะครับก็คือนิกเกิล แคดเมียมนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ อันนี้ได้หนึ่งถึงสิบห้าเซลล์นะครับหมายถึงว่าถ้านำเซลล์มาอนุกรมกันนะครับ หนึ่ง เอส ถึง สิบห้า เอส นั่นเองนะครับถ้าเรียกเป็นภาษา ในการประกอบในการต่อ เซลล์แบตเตอรี่นะครับ นะตัวนี้ก็ ใช้งาน เครื่องนี้ชาร์จได้แต่เราต้องมีรางชาร์จนะครับเราต้องมีรางชาร์จ นะหรือจะต่อใช้งานผ่านเจ้าตัวสายปากคีบปากจระเข้ตัวนี้ก็ได้ นะครับ battery ชนิดต่อมานะครับ พี บี นะตัวนี้ตะกั่วกรดนะครับทั้งแบบ มีจุกเปิดจุกเติมน้ำกรดน้ำกลั่นได้ นะได้หมดนะครับแต่นะครับเวลาเราชาร์จ battery ชนิดพวกนี้ นะครับ ที่มันเป็น อันนี้ผมมีตัวอย่าง อันนี้ถอดออกจากเจ้าตัววิทยุนะครับนะ อ่านี่ตะกั่วกรดนะครับตัวนี้เป็น หกโวลต์นะครับนะเซลล์ละสองโวลต์นะครับนี่เซลล์ละสองโวลต์ นะ ถ้าเซลล์ละสองโวลต์ตัวนี้มันชาร์จได้สูงสุดที่ยี่สิบโวลต์ นะ ชาร์จแบตหกโวลต์แบตสิบสองโวลต์ได้ไหมได้นะครับ นะแบตตะกั่วกรดนะครับ นะเวลาเราดูเราจะรู้ได้ไงว่ามันกี่โวลต์กี่โวลต์นะครับถึงเราจะไม่เข้าไปดูในส่วนของ อ่าที่เขาสกรีนที่เขาปริ้นมานะเราก็ สามารถรู้ได้โดยนับจุกถ้าถ้าเราเห็นนะถ้าเราเห็นจุกเติมน้ำกรดน้ำกลั่นเนี่ย นับไปเลย จุกละเซลล์เซลล์ละสองโวลต์ นะเซลล์ละสองโวลต์อ่ะถ้ามีสามจุกเติมน้ำกรดน้ำกลั่น นะครับนะ นั่นก็แสดงว่า สามคูณสองนะครับสามคูณสองก็ได้ที่ หกโวลต์นะครับนะ ได้ที่หกโวลต์นะครับนะส่วนตัวไหนที่เราไม่เห็นจุกเติมน้ำกรดน้ำกลั่นนะครับ อ่าเราก็คงต้องอาศัยนะครับ การอ่านค่าจากการ แจ้งสเปคนะครับของ battery ที่ระบุมานะครับถ้าเป็น battery เช่น battery รถจักรยานยนต์นะครับเขาจะระบุกระแสในการชาร์จมาด้วย นะครับทำไมเราถึงควรต้องดูนะครับสเปคของ battery นะเพราะว่าเวลาเราชาร์จถ้าเป็น battery ที่มันเป็นซีลปิดสนิทแบบนี้ถ้าเราชาร์จที่กระแสสูงเกินตัวนี้ไม่ได้แจ้งนะครับนะตัวนี้ไม่ได้แจ้ง นะเขาจะบอกว่าเราควรชาร์จที่กระแสเท่าไหร่ถ้าเป็น battery รถจักรยานยนต์ และถ้าเป็น battery ชนิดที่มันซีลปิดสนิทนะครับ เราควรจะดู เพราะถ้าเราชาร์จที่กระแสสูงเกิน นะครับหรือ ชาร์จที่แรงดันสูงเกินนะครับ มันจะทำให้มันเกิดไอระเหยนะครับเกิดก๊าซขึ้น อ่าแล้วพวกนี้มันเป็นแบบซีลปิดสนิทนะครับเขาจะชาร์จที่แรงดันต่ำนะจะชาร์จที่แรงดันต่ำนะครับ นะแล้วก็ใช้กระแสต่ำด้วยนะครับถ้าเราอัดกระแสสูงเกินมันเกิดแก๊สเกิดก๊าซขึ้นมันระบายได้ไม่ทัน เราจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่าแบตบวม นะแบตบวมนะถ้ามันระบายได้ไม่ทันจริงๆมันก็ระเบิด นะครับนะก็เป็นอันตรายได้ นะตัวนี้ชาร์จได้สูงสุดนะแบตตะกั่วกรด ชาร์จได้สูงสุดที่ ยี่สิบ โวลต์ อ่าสองโวลต์ต่อเซลล์เพราะฉะนั้นตัวนี้ชาร์จที่ระบบไม่เกิน สิบ สิบ เอส นะครับนะ นะถ้าถ้าเรียกให้เหมือน battery ตะกั่วกรดแต่เขาไม่เรียกอย่างนั้นหรอก นะเขาเรียกเป็นกี่เซลล์กี่เซลล์นะครับนะเรียกง่ายๆเลย นะครับนะสามจุกก็คือสามเซลล์หกจุกก็คือหกเซลล์นะครับประมาณนี้นะครับอ่าแล้วเราก็ถ้าเราสังเกตอีกก็คือมันชาร์จที่ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ไม่ได้นะครับ battery ตะกั่วกรด iMAX B หก เอ ซี นะครับนะ charge rate อ่า charge rate ก็คือตัวนี้มันสามารถ จ่ายกระแสชาร์จได้สูงสุดที่ ห้า แอมป์ นะครับ นะตัวนี้นะครับสามารถตั้งค่าได้ละเอียดเลย นะตั้งแต่ ตั้งแต่นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่าอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดู ตัวนี้นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ห้า แอมป์ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม เนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ละเอียดเลยนี่แหละที่ผม บอกว่าแนะนำว่าทำไมเวลาเรา ประกอบ battery เสร็จนะครับเราควรชาร์จด้วยเครื่องชาร์จมาตรฐาน เพราะเราสามารถควบคุมกระแสชาร์จได้ ในการชาร์จ battery ไม่ว่าเป็น battery ชนิดไหนก็ตาม นอกจากเราจะควบคุมแรงดันที่เรียกว่า ซี วี Constant Voltage แล้ว เรายังต้องควบคุม ในเรื่องของกระแสชาร์จ นะก็คือ ซี ซี นะครับ Constant Current นะครับ นะด้วยนะครับนะถึงเราจะเป็นแค่ผู้ใช้งานเป็น User นะ มือใหม่ นะมือใหม่ก็ตาม นะเราควรปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับในการชาร์จแล้วปัญหามันจะไม่เกิดขึ้น นะทำไมต้องอธิบายละเอียดขนาดนี้เพราะผมผ่านมาใช้มาแล้วมันเกิดปัญหานะครับ นะไม่อยากให้ ทุกคนที่ดูช่อง SEMI LAB หลงทางนะครับนะก็เลยจะต้อง ทำคลิปมาอธิบายในลักษณะแบบนี้ นะถามว่าใช้อะไรชาร์จชาร์จเข้าไหมนะลิเธียมฟอสเฟตลิเธียมไอออนชาร์จผ่าน บี เอ็ม เอส ชาร์จเข้าครับ แต่มันจะมีผลเสียนะครับ ต่างๆตามมาถ้าไม่ใช้เครื่องชาร์จมาตรฐานนะครับ แต่ถ้าบางครั้งมันจำเป็นนะแม้แต่ผมเองผมก็ใช้เครื่องชาร์จธรรมดาที่สร้างขึ้น แต่ไม่ได้ใช้ประจำนะครับ ถ้าใช้ประจำคือใช้เครื่องชาร์จมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็น iMAX B หก เอ ซี ไอ เอส ดี ที ที แปด นะ แล้วปัญหามันจะเกิดขึ้นน้อยมาก เอาง่ายๆ ถ้าจะเทียบกับการใช้งานระบบโซลาร์เซลล์เหมือนกัน หลายๆท่านหาวิธีต่างๆ นานา ในการชาร์จ battery ลิเธียมนะ ไม่ว่าจะใช้ปลั๊กใช้บูท ทุกคนต่างสรรหาเสาะแสวงหา แต่สุดท้ายท้ายสุดใช้งานแล้วนิ่ง ก็คือใช้ control charge หรือเครื่องชาร์จมาตรฐานแบบนี้ solar charger นั่นเองนะครับนะไม่ว่าจะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี พี ที ท้ายที่สุดใช้งานแล้วเสถียรหนีไม่พ้นฝรั่งมังค่าที่เขาใช้มาก่อนนะครับนะสำหรับท่านไหนจะทำเพื่อการศึกษาการทดลองไม่มีปัญหาครับ เพราะผมก็ผ่านจุดนั้นมาเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ยังทดลอง แต่ท้ายสุดสุดท้าย ก็ต้องใช้เครื่องมาตรฐานเหมือนเดิม ถ้าท่านจะใช้งานแบบจริงจัง แม้แต่การชาร์จ battery นะครับนะการใช้งาน battery แพ็คนะสุดท้ายที่จบนะแล้วไม่เจ็บนะครับ ในการใช้ก็คือใช้ บี เอ็ม เอส ใช้ Active Balance เข้ามาร่วมด้วยนะครับ อย่าเผลอเรอใช้งานเฉพาะ battery เฉยๆนะครับ ถ้ามันเป็นระบบเล็กความเสียหายมันก็น้อย ถ้าลงทุนหลักร้อยหลักพัน เราก็พอทดสอบทดลองได้ แต่ถ้าถึงเงินเงินหมื่นนะครับ เงินแสนนะท่านยอมรับได้ไหมในส่วนนี้ ก็ต้องพิจารณานะครับสำหรับผู้ใช้งานนะก็ต้องพิจารณาเองนะครับนะหลายๆท่านนะทำคลิปออกมานะก็เพื่อที่จะช่วยสนับสนุนกันให้ใช้งานเทคโนโลยีพวกนี้ แต่บางครั้งก็ลืมนึกถึงไปว่านะครับ ระบบเล็กนะครับ ถ้ามันเสียหายมันเสียหายน้อย ถ้าระบบใหญ่ความเสียหายมันเยอะนะเราลงทุนไปแล้วถ้ามันใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็จะรู้สึกด้อยค่าของสิ่งนั้นนะครับนะเพราะฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะใช้งานเจ้าตัว battery นะครับลิเธียมนะที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ มันก็ต้องมีวงจรใหม่ มีอุปกรณ์ใหม่ มีวงจรเข้ามาควบคุมการใช้งานนะครับนะใช้งานแบบดิบๆเถื่อนๆใช้ได้บางครั้งบางคราวผมก็ใช้นะครับ ผมก็ใช้เหมือนกันนะแต่ใช้แล้วเสถียรนะครับ ก็อย่างที่ได้แนะนำไปนะติดตั้ง อุปกรณ์มาตรฐานก็คือ บี เอ็ม เอส หรือ Active Balance นะครับ จะติดตั้งเฉพาะ บี เอ็ม เอส ได้ไหม จะติดตั้งเฉพาะ Active Balance ได้ไหม คำตอบนี้อยู่ต่อหน้าทุกท่านแล้วนะครับ ก็คือ ใช้อุปกรณ์ใช้เครื่องมือวัดตรวจจับดู ใช้โวลต์มิเตอร์จับดูเลย ถ้าแรงดันมันไม่แตกต่างกัน มีความจำเป็นไหม ไม่จำเป็น แต่เราจะรู้เราจะทราบได้อย่างไรว่า วันดีคืนดี เราจะมานั่งวัดอยู่อย่างนี้ไหม หรือเราจะไปทำงาน ทำธุรกิจ ทำกิจการงานของเรา นะ แล้วเรามอบหมายหน้าที่นี้ให้เจ้าตัว บี เอ็ม เอส ให้เจ้าตัว Active Balance มันทำงานแทนเรา นะครับ นะ เพราะว่า วงจรพวกนี้มันตรวจสอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ว่าได้ แต่มันไม่ได้ทำงานตลอดเวลานะครับ มันจะทำงานเฉพาะช่วงที่มันมีปัญหาเท่านั้น นะ ก็เหมือนยามนะครับ นะ รักษาความปลอดภัยแหละ นะ ถามว่ายามนะครับ วิ่งจับผู้ร้ายเดินตรวจตลอดเวลาไหม ก็ไม่นะครับ นะ เมื่อมีเหตุขัดข้อง เมื่อมีเหตุจำเป็น เมื่อมันผิดปกติ อ่า ก็ถึงจะทำงานนะครับ หากเราไม่มี นะ หากเราไม่มี ไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่มียามนะ ก็หมายถึงว่าเรา เราต้องดูแลเองนะครับ เราเป็นเจ้าบ้าน หรือเจ้าของ battery นั่นเองเมื่อเทียบนะครับ ความปลอดภัยมันก็จะขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเรามี เวลาเพียงพอไหมที่จะคอยไปตรวจสอบ battery ตลอดเวลา ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นจะต้อง โยกสวิตช์ออกนะครับ ตัดวงจรออกเลิกใช้งานนะครับ มันก็คงจะเป็นเรื่องลำบาก นะครับนะ เพราะฉะนั้นฝรั่งมังค่านะครับ หรือต่างประเทศที่เขาใช้งานมาก่อน นะ ถ้ามันมีเกิดความผิดปกติขึ้นนะครับ อันนี้คือในในกรณีที่มันเกิดความผิดปกติขึ้น เขาก็จะใช้ บี เอ็ม เอส เข้ามาช่วย ใช้ Active Balance เข้ามาช่วย นะ บางท่านใช้เฉพาะ Active Balance ถามว่าผิดไหม ไม่ได้ผิด นะ ไม่ได้ผิดปกตินะครับนะ หากเซลล์ battery นั้นนะครับ มันเสถียรนะครับ มันเสถียรอยู่แล้ว นะ หรือในกรณีที่แรงดันมันแตกต่างกันไม่มาก ดึงใช้งานที่กระแสต่ำ ดึงเล่นทั้งวันก็ได้ครับ กระแสมันก็ มันก็ได้เท่านั้นแหละนะ ดึงหลักเป็นมิลลิแอมหรือหนึ่งแอมอย่างเงี้ย นะครับ ทั้งๆที่ battery ค่าความจุ สองร้อย แอมป์ ถามว่าใช้งานจริง มันมีไหมลักษณะแบบนั้นน้อยครับนะ battery ค่าความจุ สองร้อย แอมป์ ดึงใช้งาน หนึ่ง แอมป์ นะ คงน้อยคนนะครับ ที่จะใช้งานในลักษณะแบบนั้น นะ ก็เป็นเรื่องราวก็เป็นประสบการณ์ที่มาแชร์กันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของเครื่อง iMAX B หก เอ ซี เนี่ย ถามว่า ผมมีส่วนได้ส่วนเสียผมขายสินค้าผมอะไรไหมไม่นะครับถามมาต่อไปใช้ดีไม่ดีก็ตอบตามตรง เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนหลงทางนะครับเพราะบางท่านก็ติดตามช่อง SEMI LAB มานะครับนะอยากจะหาทางออกให้ตัวเอง ใช้งาน battery แล้วเกิดปัญหานะครับ นะผมว่าความรู้สึกนี้ ผมได้สัมผัสมาแล้วนะครับว่า มันรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนเมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ นะครับหรือประกอบ battery แล้วมันใช้งานไม่ได้ต้องเอาไปทิ้งไว้มุมห้องต้องเอาไปเก็บไว้ในห้องเก็บของต้องเอาไปลงถังขยะ นะครับมันคือความเจ็บปวดของนัก ดี ไอ วาย นะครับ ที่ผมสัมผัสมาแล้วนะครับ นะหากอยากจะให้มันง่าย ในการใช้งานผมก็แนะนำว่าควรใช้เครื่องชาร์จไม่จำเป็นต้องยี่ห้อ iMAX อ่าไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้เครื่องชาร์จ ยี่ห้ออะไรก็ได้ นะครับที่เขามีขายในท้องตลาดนะครับเราก็ลองใช้ก็แล้วกันนะครับเพราะผมคิดว่ามันคือทางออกมันคือทางรอด นะครับในการใช้งาน battery นะทุกชนิดนะครับนะแต่ว่าถ้าเป็นชนิดที่ผมใช้งานอยู่ตะกั่วกรดผมก็ พวกนี้นะก็เป็นแค่เศษซากที่ที่ยังคงเหลืออยู่โดยส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันหรือ ในการใช้งานเนี่ยผมก็จะหันไปใช้ลิเธียมไอออนนะครับลิเธียมฟอสเฟต หมดเกือบทุกอย่างแล้วนะครับนะแต่ก็ยังมีในรถสามล้อเครื่องนะครับที่ที่เคยถ่ายคลิป กะว่าถ้าตัวนี้เสื่อมนะครับหรือมีปัญหาก็จะเปลี่ยนลิเธียมฟอสเฟตใส่ แต่ตอนนี้ยังไม่ลงตัวนะครับในเรื่องของ การใช้งานแบบติดตั้งแบบถาวรนะครับเนื่องจากว่าการใช้งานในลักษณะแบบนี้โครงสร้างนะครับหรือแพ็กเกจของ battery เนี่ย นะมันยังอยู่ใน คล้ายๆกับว่ามันอยู่อยู่ใน LAB อยู่นะครับนะ ก็คือ ประกอบแค่ เซลล์มันใช้งานได้ นำไปใช้เป็น jump start ได้แต่แพ็กเกจนะ ความปลอดภัยในการ safety ในการที่จะ ทำให้มันได้รับแรงกระแทกหรืออุณหภูมิสูงนะครับหรือการเปียกชื้นจากความชื้นจากน้ำในฤดูฝนนะครับหรือ จากฝุ่นละอองพวกนี้นะยังไม่เนียนยังไม่ สามารถนำไปใช้งานแบบติดตั้งแบบถาวรได้นะครับนะก็มีหลายๆท่านติดตามแล้วก็สอบถามเข้ามา หากใช้งานแล้วนะครับได้ผลเป็นยังไงหรือมีการทดสอบแล้วถึงจะมานำเสนอในลักษณะแบบนี้นะครับ นะ แต่ถ้าเป็นใช้งานทั่วไปในระบบโซลาร์เซลล์ ผมใช้ทุกวันนะครับ นะ เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นก็ จะเป็น ข้อสังเกตนะครับที่ทาง SEMI LAB ใช้งานแล้วมันเกิดปัญหาขึ้น แล้วใช้วิธีการแก้ไขปัญหา นะครับที่ ที่มันน่าจะโอเคแล้วนะได้มา แชร์ประสบการณ์กันนะครับสำหรับท่านไหนที่ นะจะใช้งานแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับหากมีข้อสงสัยยังไงนะ ที่พอจะให้ทาง SEMI LAB ช่วยได้ ก็รบกวนสอบถามใต้คลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับนะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับสมาชิกท่านอื่นๆนะครับนะ มาแชร์ ประสบการณ์จากการใช้งาน แบตเตอรี่กันจริงๆนะครับ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ